ของห้างมันถือนิดเดียวนี่มีแต่แนวลงๆ
โอ้ยมันบ่ได้แล้วล่ะเอ้ย นู่น
เอาเศร้าบาทเศร้าบาท
มันคือจังของคือคือจังหลายอยู่เลยล่ะ
เหมาเบิด
อืม
เหมาเบิดนี่เนาะเป็นไงเนาะเอาร้อยห้าสิบซะเอา
จักรยาน ขี่ได้อยู่คือคนขี่สูมืออยู่คือเอาไปนำเนาะว่านี่เนาะ
โอ้ยประตูนี่ ไปเนาะอยู่เฮือนเนาะบาทนี่
ว้ายให้เราไปจังไหนมาจังไหน
ว้ายพ่อใหญ่ หาซื้อของห้าง
ซื้อของห้าง
มีของห้างของเพ่ขายบ่ครับ
โอ้ ของห้างก็ได้ไงเว้ย
ของห้างคนห้างมูนั่นละ
ของห้างก็มี
หอแหกแต่กระโปะ
ของห้างก็มี
มันบ่ได้ใส่
เออนี่ม้วนนี่ละ
กระติกบ่ได้ใส่เนาะนี่
บ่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 ได้ใส่
โอ้ยของห้างครับมีแต่แนวถือๆนิดเดียวนี่มันลง
นี่คือ โอ้ยมันลงก็ไปตามลงมันนั่นละ เฮ็ดจังไหน
มันนี่บ่ได้ใส่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
มันหกเออบ่ได้ใส่
เอาไว้ก็บ่ได้ใส่
บ่ มันหก
ห่วยเฮ็ดจังไดเนาะบาดนี้คือสิมีแนวสั่งสิ่งก็บ่มีได้พ่อค้าไหม
สิ่งบ่มีก็เมาก็โหลดแล้วล่ะเอ้ย เฮ็ดจังได
โน่เหมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งของกันพ่อใหญ่
อืม อืม
พ่อใหญ่สิเหมาหลายปานใดล่ะ
โอ้พ่อใหญ่ก็บ่เคยคือกันเด้ เฮ็ดจังไดล่ะ
สิเหมาจักบาทล่ะ
ก็บ่ฮู้แล้ว พ่อใหญ่จักสิว่าไหนพ่อใหญ่ก็บ่เคยขายเคยนั่นคือกัน
สิบบาทได้โยมพ่อใหญ่ของห้างมันถือนิดเดียวนี่มีแต่แนวลงๆ
โอ้ยมันบ่ได้แล้วล่ะเอ้ย นู่น
เอาเศร้าบาทเศร้าบาท
มันคือจังของคือคือจังหลายอยู่เลยล่ะ
เอาพ่อใหญ่เสียวจักบาทสิ
เดี๋ยวพ่อใหญ่เบิ่งเบิ่ง
นี่จะเลื่อนกับพ่อหลายนี่ของบ่หลายได้ขวดกระสอบเดียวนึง
เอาสองร้อยไป
สองร้อยพุ่นเหมาเบิด
อืม
เหมาเบิดนี่เนาะพ่อใหญ่เนาะเอาร้อยห้าสิบซะเอาร้อยห้าสิบเนาะ
ร้อยห้าสิบก็ร้อยไป
เอาร้อยห้าสิบไปเอา
เอา คุยกันง่ายๆ
เสียวขึ้นรถเลยได้สั่น
เอาขึ้นเอาขึ้นขึ้นเลยเดี๋ยวพ่อใหญ่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
เอา พอไปเข้าหน้าไปไปพ่อใหญ่เดี๋ยวจัดการเองดอกโอ้ยหมานละตัวนี่จักรยานเราก็ยังดีๆอยู่
อืม
ร้อยห้าสิบพอซื้ออีตัวนี่ก็ยังดีๆอยู่ตัวนี่
ต้องฉีดยาครับ จักรยาน ขี่ได้อยู่คือคนขี่สูมืออยู่คือเอาไปนำเนาะว่านี่เนาะ
ไม่ไงเดี๋ยวเสียวเมื่อได้ป่ะนี่เอาคืนหมดแล้วละ บรรลุจะสีเมาน้ำไหม
นี่ กล้องฉีดยาข่อยต้องหมอแต่กล้น อย่างเดียวได้นี่จักรยานข่อยก็ขี่ได้อยู่เลยนี่
โอ้ยบ่แล้วเนาะพ่อใหญ่กระเหมาเบิดทันทีอยู่ในโฮมนั่นทั้งขวดทั้งหยังจักรยานกล้องฉีดยา
ฮะ นี่
เฉียวเมื่อได้บาทนี่
องสันบ่
ไปไปไปเอาเมื่อละพ่อใหญ่เหมาแล้วละ
อืม
ขาดโตแล้ว
ตาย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  บรุ่นบรุ่นสิว่าขายให้ดอกนี่
โอ้ยมาแล้วมื้อนี้ไปก่อนซื้อเงินเดียวพอแล้วละมื้อรุ่นจะมาหาเราไหม
อืม
จัง